นี่ใช่บ้านเจ้าไหมใช่ใช่ ดึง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 โอ้ยเวียนหัววะ
สวัสดีครับ
อาจุกนึง
คืออยู่ที่ไหน
สวนสัตว์
สวนสัตว์เปิดเขาเขียว ชลบุรี
หนูไป
ผู้ใหญ่ร้อยห้าสิบ
อือ
เด็กสามสิบ
อ๋อแล้วก็ไปเช่าด้านด้านนู้นเนาะที่เดิมนู้นใช่ไหมต้องเดินไปทางไหนอ่ะเดินทางนี้เหรอ
ต้องเดินลงไปเหรอ
อ๋อครับไป
ป้าป่า
อ่าได้แล้ว ไป
เชิญค่ะ
ครับ
ขอข้อมูล
ข้อมือข้อมือมาฝั่งนี้ก็ได้เจ้านาย
เชิญค่ะ
ฝั่งนี้ข้อมือแงนมือขึ้น แขนมือ
โอเค
โอเค
อ่าอ่าสี่คน
ค่ะ เข้าช่องไหนก็ได้ค่ะ เดินเข้าได้เลยจ้า
อ่ามาลูกมา
ผู้ใหญ่สาม
มาเดินมา
พ่อ
นี่ ต้องให้เดินไปเนี่ยลำบากขนาดนี้
เดี๋ยวลง
นี่น่าให้เรือเป็ดถีบไปได้นะเท่ๆ ไม่ตายหรอกเจ็บ อ่าขอบคุณครับ
นั่งเก๊กเลยอะ รถโคตรซิ่งอะ
รถใหม่ๆงั้นเลยดูดิ
เวอร์รถเต็มเลย
ไม่เอี่ยมเลย เพิ่งยกล้อด้วย
นะคะรับเบอร์หนึ่งสามสองนะคะ รับรถด้านหน้าได้เลยนะคะ
หนึ่งสามสองเนาะ โอเคไป ครับ
นี่คือคันเร่ง
ครับ เอไป
พร้อมแล้ว ไปเล
เดิน let's go รถใหม่ขับง่ายมากพี่ออมขับเปล่า
ย มาเที่ยวสวนสัตว์หลังจากโควิดนะคะ
ไม่เป็นไรแปลว่าเขาไม่เป็น
อ่าแล้วให้ไปทางไหนวะ
เลี้ยวขวาก่อน
อ๋อเหรอ
แล้วขวาขอบคุณค่ะ
ไม่ให้เลี้ยวซ้ายเข้าไปนู่นแล้วอ่ะ
เข้าได้มั้ย
เขาปิด ปะ
อ๋อกวางอะนะแล้วดูอะไรอ่ะ
อ้าวกวางเข้าไม่ได้เหรอ
เออ แล้วดูอะไรอ่ะ
ไปที่อื่นไปที่อื่น
เขาปิดอ่ะเขาปิดอ่ะ
ปิดกวางอ่ะ
เออข้างในสนุกอะนะกวางน่ะ
เออข้างในอ่ะ
มันอาจจะเดี๋ยวไปแพร่เชื้อใส่กวางไง
อ่ะแล้วไม่มีให้อาหารแล้วเดี๋ยวนี้
ไม่ก็มันเดี๋ยวไปแพร่เชื้อไง
อ๋อเราจับมันเนาะคนจับมันเนาะ
เออ
อ๋อให้ดูเฉยๆ
ให้ดูเฉยๆอ่ะ
ไหนว่าลิงมันกลัวชนิด
นี่ไงมันมัน
โอ้โอ้ดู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 ลิงมาลิงมา
มันหัวเฉยแล้ว เออ
ระวังนะกล้องอ่ะ
อือหือ
ไปเดินเปล่าเดินไปดูโอ้ยเล่นน้ำลิงเล่นน้ำจะด่าวันเสาร์อ่ะ น้ำฝน
เป็นนะ
ลงไม่ดีพี่หมู เบาๆต้องเบาๆเบาๆผมไม่ได้ถ่ายลิงเล่นน้ำมันขึ้นหลังคาไปผ้าใบสีฟ้าแล้วกระโดดลงน้ำอยู่
แน่ฮันแน่
นี่ไงดูมันดูมันกระโดดกระโดดนะกระโดดนะกระโดดนะกระโดด
ฮันแน่ฮันแน่
กระโดดเล่นน้ำกัน
อ่าเพนกวินไม่มีดูโชว์ลิงไปก่อนนะคะ
ลิงลิงเล่นน้ำดูเลยลิงกระโดดเล่นน้ำใหญ่เลยเอาละเอาละ
โอเคอะตุ้ม
น้ำมันใหญ่เลย
เฮ้ยว่ายน้ำเป็นนะ
เป็นแม่น้ำเป็นดูเลยว่าอะไรใหญ่เลย
เฮ้ยดูลิงว่ายน้ำ
ว่ายน้ำสองสามตัวข้างในอ่ะเจ้านายดู
มันว่ายน้ำ
ไปใกล้มันทำไม
อะไรมา
มันจะวิ่งใส่อ่ะ
เออมันอย่างเงี้ยมันขู่นั่นแหละ ดูเราให้ตกน้ำดูนะ ดูนี่ดูไม่ดูเขาดูดูทำทำแก้มมันตกน้ำเลย
น้องวินหามา
ตานายบ๊ายบาย
มา บ๊ายบา
น้องวิน
ย
มาเร็ว
เอาไปหาน้องกวิน
มันโชว์กี่โมง
เพนกวินอ๋อเพนกวินโชว์ เพนกวินผสมลิง เอ้ยน้องกวินน้อง
มันกินจริงไหม
โอ้เพนกวินน่ารักจังเลย
กวิน น้องกวินน้องกวิน
น่ารักจังเลยด้วย
มันกินจริงใช่ไหม
น้องกวิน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 
งงอะดิ งงอะดิ
งอเด้ ขอช้าขอช้าดิ ขอช้าดิ อ๋อไม่เห็นมีอะไรเลย ตัวไหนมาตัวไหนมาตัวไหนมา
ใช่ไหมใช่ใช่ใช่
มาแล้วเอาไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ตัวไหนมาตัวไหนมา
ไม่ว่าจะให้อาหารมันไงไหนเราเนี่ยไม่ไม่จิกหรอกลูกมันติดกระจก
ทำมือแค่นี้เองอ่ะ ทำมือแค่นี้เอง ทำมือวนไปวนมาอะไร
ลองนี้
ลองลองลอง
ลอง นั่นกระจก ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่เล่นไหม ตัวใหญ่เล่นไหมตัวใหญ่เล่นไหม อันนี้มันตัวเล็กไงอันนี้มันน่าจะเด็กอะเดี๋ยวดึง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 โอ้ยเวียนหัวว่ะ ดึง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  ดึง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 
มามาแกล้งมัน
พี่หายใจในน้ำได้ปะ
ได้เป็นสัตว์ใต้น้ำได้
อ่ะอาหารกินมันสัตว์บนบกปะ
ตัวใหญ่มากตัวเนี้ย
มันเป็ดเลย
มันเป็ดเลยเออ
ตัวเล็ก ตัวตัวใหญ่
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมใช่ใช่ไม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 ่ใช่
พอสนุก
ใจชอบเพนกวิน
นี่ไงพี่
แม่คิดว่ามันจริงเออน่ารักจังเลยมาหาเนี่ย ใช่ไหมใช่ใช่ใช่ เจ้าชื่ออะไรไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้บ้านอยู่ไหนไม่รู้ไม่รู้ใช่ไหมอยู่นี่อยู่นี่ใช่ใช่ใช่ นี่ใช่บ้านเจ้าไหมใช่ใช่ หนาวไหมไม่หนาวไม่หนาวไม่หนาว ใช่ใช่ใช่โอเค
โอเค เราจะไปแกล้งมัน ไปแกล้งมัน ดูดู
ไปเหมือนเด็กเลย
อะไรนะ อะไรนะ
ไปเหมือนเด็กเลย
มันขี้
สิรู้สิทำไม รู้ขี้
ขี้ได้
แล้วมันก็กินขี้ตัวเอง
มันพูดออกมาเมื่อกี้
เฮ้ยฝา
อืม มันพูดออกมาใต้ตูดอยู่เลย
กินขี้ตัวเอง
มันล้างก้นอยู่เลยเมื่อกี้
กินขี้ตัวเอง
เอาเล่นนี่มันอยากเล่นกับออมเห็นไหมน่ะมันหาอยู่เลยน่ะเล่นนี่เออ มันอยากเล่นไง
ตัวไหนขี้เล่นน่ะ ตัวสีแดงอ่ะ
เออ
เฮ้ยมาหาเลยเลย มันก็มีของกิน
ขนขนมัน
ไปดูไก่ฟ้าดีกว่าไง
ไก่ฟ้า
ไฟฟ้า
ดูโชว์อะไรสรุปเราจะดูโชว์อะไร
ดูโชว์นกกาบัวเหอะน่าจะดูดีสุดแล้ว
โอ้เผือกด้วยอ่ะ
อ่ะไปไปดูนกกับบัว
ไฟฟ้าเออ
เผือกดูดิตัวขาวอย่าปะแป้งเยอะไปหน่อยตัวนี้
หาแป้ง
เดี๋ยวเอาเอาไก่กลับบ้านเนาะนายเนาะสักสองตัวเนาะ
อะไร
โอเคไป
ใช่ป่ะ
เอาไก่กลับบ้านเนาะ
เป็นเพื่อน
มันมันปะแป้งเยอะไงดูดิขาวจั๊วเลย ตกถังแป้งมาไหมเนี่ย
ทาครีมกันแดดอยู่
อืม
หน้าเทาเลย
ดูกันแล้วกันแล้ว อ้าวไม่โดดอ่ะ
ไป
มาเถอะ
ไปดูอะไรต่อไป
ไม่เล่นตัวจริงเลยเวลาจะถ่ายก็ไม่โดด
ไปดูแถวสัตว์บินก่อนเพราะเดี๋ยวจะได้ไป
สัตว์บิน
ไปดูโชว์นก
กี่โมงชวนนกกี่โมงลูก
ตกใจ
สิบโมงครึ่ง
ตรงนี้สิบโมงนะเพนกวินน่ะนี่จะสิบโมงแล้วนะ
สิบโมงครึ่งสิบโมงครึ่งหมดเลย
อ้าวสิบโมงครึ่งเหมือนกันนะพร้อมกันเนาะ
อ่าฮะ เพราะว่าเดี๋ยวคนมันจะเยอะไงถ้าเกิดไอเนี่ย
<coughs> ตรงสัตว์บินคนเยอะกว่าเหรอ
มาตามโทรสี่โมงครึ่ง
ไม่น่าจะดีสุดแล้วเพราะ
ข่าวเว็บไซต์เพชรตัดเพชร
แล้วก็มี พาเลทเพนกวินกับ
เพชรตัดเพชร
กับช้างว่ายน้ำไปจะดูช้างว่ายน้ำ
เออดูได้
ทั้งน้ำ
ดูนกดีกว่านก
นกว่ายน้ำ
โชว์นก
ไปนะ
นกว่ายน้ำทำไมนกบินดิ
ทำไมเขาต้องให้เราขับอ่ะ
เราจะไปถูกไหม
อ้าว
ป๊าป๊า
ก็ไปตามทางไง
บิดเลย
ไปตามที่เราชอบ
เหยียบเลย
ตามที่เราชอบ
แรงมากนะ
ซิ่งอ่ะ
ป๊าต้องเบาๆอ่ะ
อันนี้ฮิปโปดูเปล่าข้างล่างนู่นน่ะ
ฮิปโปโป
นั่นไง
ฮิปโปดูเปล่า ดูจอดตรงนี้เดินลงไปไง
พอฮิปโปเดินไกลมากนะบอกก่อนนะ
อ๋อมันมีทางนู้นอีกไม่ใช่ฮิปโปอ่ะเออเข้าทางนู้นดีกว่ามันเดินไกลจริงๆ
ใช่ไปเข้าทางนู้นเถอะตรงนี้เดินไกล
โอ้สินมาสินมามามาเนี่ย
เฮ้ยนกฟลามิงโกเออไม่ใช่อ่ะ
อ่าโอ้ไม่ใช่นกปากห่างอันนี้
ลูกไป
เออน่ารักอ่ะป้าน่าให้ลูกดู
อ้าวดูป่ะดูได้ดูได้ถอยหลังได้ไม่ใช่ปัญหา
มันใกล้ดีอ่ะเออ
ขึ้นยังไปมาไปเถอะ
แต่นั่งไป
ไปดูนกแล้ว
มาเถอะดูนก
ไปดูนกแล้ว
มาดูนกฟ้า
ไปขึ้นมา
ทางนี้นะขึ้นทางนี้
นี่ให้อาหารเขาแล้วนะ
ฮีฮีฮีโกโอ้เดี๋ยวเขาใส่น้ำลงไปไง
อ่าเดี๋ยวก็เปิดน้ำนี่เขาล้างให้สะอาดก่อนนี่ไงล้างทรายล้างดิน
ไอ้เจ้าลูก ไอ้เจ้าลูก
<coughs> รอน้ำใหม่อยู่
ฮิปโปร้องไงนะ
ร้องไงฮิปโปร้องไง
ไอ้เจ้าลูก
อ่ะไปต่อได้
เป็นสัตว์ที่ดุร้ายจริงๆนะฮิปโปเนี่ย
เหรอ
ดุมาก
ไม่เห็นกินคนเลย
จระเข้ยังกลัวนะฮิปโปเนี่ย
ทำไมคนเดินชิวจัง
ฟันมัน
ฟัน มันมันมันใช่จระเข้มันกัดจระเข้เลย
ในสถานที่ดุร้ายจริงเหรอ
อืม
หมดแล้วกิ่งนี้ หมดแล้ว โอ้ยขี้กับขี้ขี้อะไรวะเนี่ย นี่พาไปดูหมาป่าไฮยีน่า หมาป่าที่ดุร้ายในแอฟริกา
นี่นะน่ามันจะกระโดดข้ามรั้วมาแล้ว
อ่ะ
มันจะกระโดดข้ามรั้วมาแล้วนะ
หอยีน่ะ
ป้า
ไม่เสียงมันอย่างนี้จริงๆเวลามันคุยกัน
วิปลารั้วมันพังอ่ะ
ฮะ
รั้วมันพังอ่ะมันจะโดดลงมาปะเนี่ย
ไหนอ่ะ รั้วไฟฟ้าเหรอ
เออ
โดดมาไม่ถึงหรอก
มันคงไม่ลงมาหรอก
มาดุย
ดูดิ
เฮลโล ฮายีน่าฮายีน่า ไอ้นั่นเนี่ยไอ้เจ้าป่า ที่มันตู้ไงฮายีน่า
พาไปดูโชว์นกเถอะ
ตัวเดียวเองเนาะมันก็เลยอะไรไม่สนุกมันไล่วิ่งไล่กันมันก็ยังพอมีเพื่อนอ่ะ
เหงามันอ่ะ
สัตว์มันหายไปไหนหมดเลยเนี่ยตอนนี้
เหงาอ่ะเหงาเหงามัน
เดินไปเลยเสืออยู่นี่เองข้างๆเดินไปดิเสือโคร่งพี่มอมไปมาขับรถไปก่อน
เอาไปดูเสือป่ะ
ยังไงเสือโคร่ง
กำลังโชว์เสือเลย
วัยรุ่นยังวัยรุ่นอยู่เลยยังเด็กๆอยู่เลยอ่ะ
อืม
หน่วยตัวนึงนอนอยู่เดี๋ยวมันจะไปเล่นกันแล้วมันจะไปแย่กัน
เย่อะไร
อุ้ยมีปลาคาร์ฟเต็มเลยไอ้ปลานี่เต็มเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันลงมากินปลาคาร์ฟหรอ
โอ้ยปลาเพียบเลย
เออมันไม่ลงมากินปลา
อืมลงมันก็มีบันไดลงมามันกินน้ำมัน
มา
สรุปกินน้ำมันเนาะ
กินน้ำมันใช่
อ๋อ
เห็นปลาครับอ่ะอุ้มไม่ได้รู้นะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อ๋อปลาเหรอ
โอ้ยปลาเยอะมากเลยอ่ะ
อุ้มดูหน่อย
นายมันจะลงมาเล่นน้ำไหม
โอ้ยหนักไปเลย นี่ไงปลาเยอะมาก
โหตัวใหญ่เลยนะ
โอ้ย
มันไม่วิ่งเล่นแล้วอ่ะแต่กี้มันวิ่งเล่นกัน
ใช่
นี่ไงนก แก้วมาคอไง นี่ไง เป็นนกนกตัวอะไรบ้างเนี่ยเป็นสัตว์ ตัวบางพวกอะไรพวกนี้นะ เอ้านกอยู่ไหนอะ นกบนนกเป็นนกบวกนก
อืม
นกบวกนกเป็นนกอะไร นกบวกนกเป็นนกใช่ไหม
ป้ามันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
นกบวกไก่เป็นอะไรเป็นอะไรครับ ไม่รู้ละ นู่นไงแสดงนกอุ้ยบินเลียบน้ำอยู่เลย เอานกอะฮะนกอะนะ
นกกับบัว อ้าวเลยแล้วตรงนู้น
ตรงไหนครับ
ไปทางไหนอะนก อ๋อลงเนี่ยเหรอ อ๋อนกอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ
อ๋อแสดงว่าตอนแยกน่าจะให้ไปขวา
อ๋อ
โอ้รถมันแรงดีจริงๆ เนี่ยเราถ้าเราอยากไปทางลัดเราก็ลงมาเลย
เออใช่ ไหนอะ
ไม่ใช่
จะเอากิ่งไม้มาด้วยทำไมเนี่ย กิ่งไม้ติดใต้ท้อง
เออ
รถมา
เฮ้ย ไอ้ห่าเอ้ยติดอันเบลอเลย
ออกยัง
เอาทำไมเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
รีบจะรีบไปดูนกมาทำเสียเวลาจริงเลย แม่ง
เออ
หลงครับพี่น้อง
เน่นำทางไอ้เน่ตรงนี้เลี้ยวซ้ายนี่ให้ลงไปนู่นเลย ออกไปประตูนู่น
อะไรของมันวะ
เดี๋ยวมาก็แปลกๆแล้วเจอรถน้ำคันเบลอ
ขับรถชมป่าไงชมวิวข้างทาง
เออ โอ้เมาแล้วขึ้นเนินแล้วขึ้นเนิน
ป่าขึ้นปุ๊บแบตหมดปั๊บ
เฮ้ยมันอืดมากอ่ะ เฮ้ย
แบตหมดตรงนี้นี่ฮะ
น่ารักมากเลยนอนแอร์นอนแอร์นั่นไงเปิดแอร์อยู่เห็น
แพนด้าแดงแพนด้าแดง
โอ้
เปล่า
ยนอน
แอค
อ่
แอร์
ตัวจิ๋วน่ารักฮะ
าสบายอยู่ตัวเดียวเลย
สบายเหลือเกินนะ หลับสบาย
อ๋อเขาให้มุดออกไปวิ่งเล่นได้ ถึงเวลาก็ร้อนก็ออกเข้ามาข้างใน เล่นได้เอง ชิวอ่ะ ก็ชิวอ่ะ
โอ้และคู
หมู นะ
ลีเมอร์
อืม หมูตามมาตัวนี้อะไร
ลีเมอร์
แรคคูน แรคคูนนอนอยู่โน่น ไหน
ไอ้นะคุณ
นี่แรคคูนอยู่บนนี้พี่ออม
เฮ้ยตัวนี้อะไรอ่ะ
มันนอนอยู่นะแรคคูน ยักษ์ฟิมเมอร์
ลีเมอร์ลีเมอร์
น่ารักดีเนาะน่ารักอ่ะ
อุ้ย มีเพนโด มีเพนด้า
อุ้ยสวยอ่ะ
มีเพนโด
ปาร์ตี้ปาร์ตี้
มีแรคคูนไม่ตื่นเลยแรคคูนหลับปุ๋ยเลย
กำลังกินชาบูอยู่
อืมชาบูเออชาบูผัก ใต้ใต้ปาก
เฮ้ยมันจะชนกันแล้วมันจะชนกันแล้ว
ใต้ปากจะดูชน
ตกใจชนกันตกใจ
เอาละเอาละเอาละ เอาละเอาละ
เฮ้ยตัวอะไรวะ
เอาละชนแล้วครับ เอาแล้วครับ ตึง ตึง ไม่ชนเลยไม่ชน
เปล่าปล่อยกันไป
ละลอยกลับลอยกลับ
ทำไมไม่ชนอ่ะ นึกว่าจะหาแล้วชนแล้วเอ้ยตกใจตัวอะไรวะ
เนี่ย ลอยกลับด้วยมีลอยกลับแล้ว
เฮ้ยมีรอยกลับด้วย
เออ
เออ
ว่ายน้ำละ
นอน
จริงขึ้นไว้นะใส่ทานทานอ่อนนะนี่
เหมือนเลยอ่ะ
รูปอันทรงเกียรติของเขา
อ๋อมันกดกดไลค์มันกดไลค์ด้วยนะน่ะ กดไลค์
รูปอันทรงเกียรติของเขา รูปอันทรงเกียรติของเขา
นี่การแสดงช้าง ปาไปดูนั่งดูการแสดงช้างกัน มีเด็กเสี่ยงตายสามคนลอดท้องช้าง
จะโดนช้างเหยียบไหมนาย
นู่น เด็กเสี่ยงตายลอดท้องช้างสามคน
ช้างแก่มากเลยป้าดูหลังมันลอง
เออช้างแก่
บายโมบ๊ายบาย
จะให้เดินไกลเพื่อ
เอาแกล้งมัน
ยังยังยัง
เฮ้ยหลบรถหลบรถ
ป๋ามันเหนื่อยมันสงสารมัน
บังหน้าร้านเขา
ไปเข้า
ยังยังไม่จอดไม่จอด
หลบหลุม หลบหลุม หลุมมันเยอะ
โอ้
ไปแล้วแล้วร้อน
ยัง โอ้ยจะเดินมาจากตรง เออ
มีเต่าไหม
มีตั้งสองตัว
ไปอยู่ไหมสองตัว
เต่าน้ำเขียว เฮ้ยลิงกินเป๊ปซี่ มาลิงกินเป๊ปซี่ปะ
ไหน เอาลิงกินป๊อปปี้ขโมยป๊อปปี้เข้าไปแล้วเหรอลิงอ่ะ นี่ไง
กำลังหาวิธีเปิดอยู่
ไม่มีเสือตรงอื่นแล้วอ่ะ
มันกำลังจะเปิดอยู่
มันมีแค่ตรงนี้ตรงเดียวอ่ะ
ขโมยของใครไปไม่รู้ นี่ซีบ้า
อืมอร่อย
มาแล้วมาแล้วเจ้านาย มาแล้ว
โอ้ยป้ามันนึกว่า
เฮ้ยป้า
มาแล้ว
หัวมัน เอ้ย
เฮ้ยไปดีกว่า
มันนึกว่าตัวอะไรมีหูด้วยเนี่ยหมวกอันนี้มีหูอ่ะ
เฮ้ยมันจะ มันจะเล่นด้วย
โอ้
โอ้
ย กระจก
โอ้
ตัวใหญ่
โอ้มันนึกว่าตัวอะไรมีหูไอ้ตัวอะไรวะ
ใต้ท้องมันมีไข่
ปาลงไปนายลงไปเอามันน้องลงไป
เอาแล้วขึ้นแล้ว
น่ารักนะ
เออ
ตกลงมานี่ที
แล้วไง
ก้าวมานี่นี่
มันจะกิน <laughs> กินไม่ได้หรอกเว้ยหมวกอันเนี้ยติดกระจก
เงียบ
โอ้ยติดขนพองอยู่เลยอ่ะมันจะสู้อะไรมันขนพองกันน่ะ ไอตัวที่ร้องขนพอง
อืม เขาไม่ให้เข้าไปแล้วเนาะ
อืม
เลยอ่ะ
ถ้ากลัวคนเอาเชื้อโรคไปติดมันไง โอ้ดูดิดอกไม้ไอ้ใบไม้ผลิ โอ้ยพลิ้วสวัย ลมเย็นมากเลย ไม่ร้อนเลย
มีฝนมีฝน
ไป
หงอหงอหงอ ตอนแล้วเป็นไงสนุกไหม
ลูก
สนุกครับ
สนุกครับ
แล้วฝนแล้วดูฝนมันดิ กว่าจะถึงรถ
เราวิ่งขึ้นรถบ๊ายบาย